โอ้ ครับ ตัวผมร้อนนี้ ไม่เป็นไรนะพี่น้องความร้อนรับได้ร้อนมีปัญหานะ ร่มเล็กๆซื้อร่มเล็กๆมันจะช่วย บังแดดโทรศัพท์ได้นะผมหาซื้อแต่หาไม่ไม่รู้ว่าเขามีความ ร่มเล็กๆน้อยๆนะผมหา ช่วยกันแดดโทรศัพท์
สาธุนะครับ สาธุนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามรับชมนะครับ
ประมาณนี้
Facebook Live นะครับ Facebook Live จากเพจทั่วไทยนิวนะครับผม
มันจะเป็นร่มเล็กๆบังแดดโทรศัพท์ดีมากเลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด user นะฮะ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ท่าน
ร้านยี่สิบบาทนะ ยังไม่ได้
สาธุนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ถึงเพชรบุรีวันไหนนะครับ วันหนึ่งจะได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลนะฮะ ก็อยู่ในราวๆประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ ถึงเพชรบุรีนะครับ ปรานบุรีหัวหินชะอำแล้วก็เพชรบุรีนะครับ บรรลาดท่ายางนะฮะ
ราชบุรี ถนนเพชรเกษมนะครับ นี่คือ เอ่อที่หลวงตาท่านจะ ผ่านนะครับ พี่น้อง ไหนบ้างก็ ให้เข้ามา นั่งรอตาแล้วนะครับบอกไม่ไกล ให้พี่น้องมีโอกาสนะครับ เราต้องถามไปเรื่อยๆนะ ไกล ไกล ไกลก็คือ
ครับผม เดินทางจากสมุทรสาคร
เดี๋ยวผมถามเอนีก่อน
เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยนะฮะมากราบขอพรหลวงตาได้นะครับ ติดตามจากเพจทั่วไทยนิวนะฮะเพจทั่วไทยนิวจะอัปเดตให้ท่าน
สาธุครับผม
ได้รู้ ข่าว
นี่นี่ แล้วโอ้ยแล้วไม่ต้องติดหรอกต้องไปทำไปเรื่อย เอมีบอกว่าข้างหน้านี่เองครับพี่น้อง เราตั้ง ตั้งป้อมไว้ถวายโรงเรียนเขาถล่มโรงเรียน อะไร
โรงเรียนสามแยกป่าถล่ม
โรงเรียนสามแยกป่าถล่ม เอนีมั่วเลยครับพี่น้อง จัดมาอ่านแล้วมาบอกผมไม่บอกก็บอกไม่ถูก โรงเรียนสามแยกป่าถล่ม
บ้านลาดวิถีผมไม่รู้จักนะฮะ ตลาดไร่ใหม่สามร้อยยอดรอรับครับ รอครับรอช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆก่อน
แล้ว
น่าจะถึงครับ
สาธุครับผม
บ่ายๆเย็นๆนะครับ สาธุนะครับสาธุตอนนี้เราถึงที่โรงเรียน
แล้วนะครับ จริงมากนะครับ แยก วางได้เลยนะครับคุณป้าวางได้เลยหลวงตาท่านรับแล้วก็วางได้เลยครับ ยกน้ำด้วยพี่น้ำด้วยครับ ไปไปไป
เดี๋ยวอยู่ตามนี้แหละ นิมนต์เลยครับนิมนต์ครับ
ส่งหลวงตาถึงตรงนี้ก่อนพี่แล้วเราก็ถอย นะครับหลวงตาท่าน นะครับนี่นะครับในเรื่องนี้ก็หาหลวงตาได้ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่นะครับที่ท่านที่มากวาดถนนอยู่ด้านหน้า ผมว่าจะไปถ่ายผมตามไม่ทันที่อยู่ไกล
ไม่เป็นไรครับ
เออนี่นะครับนี่
มาจากไหนครับมาจากไหน
กุยบุรีครับ
มาจากที่กุยบุรี
กุยบุรีอ๋อครับผมเราจะกวาดไปถึงไหนครับผม
ก็กะว่าจะให้จบก่อนนะครับ
อ๋อครับผมครับ ครับผมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ ขออนุญาตปิดเบรกการไลฟ์สด Facebook Live นะครับ Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวส์ เท่านี้ก่อนนะครับ
มาบุญเนาะพี่เนาะมาบุญเนาะ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุนะฮะสาธุครับ
พี่ กับข้าวพี่อยู่ในรถผมนะไปเอามาทานได้เลยนะครับ ข้าวน้ำในรถผมถ้ามีพี่เอามาทานได้เลย